เปลี่ยนแนวคิดในธุรกิจเครือข่ายแล้วสำเร็จได้ภายใน 1-3 ปี ข้อที่ 1 ลงทุนน้อย ข้อที่ 2 เสี่ยงน้อยมาก ข้อที่ 3 ไม่ต้องมีหน้าร้าน ลูกจ้างไม่ต้องมีบัญชีไม่ต้องทำ เพียงแค่ลงมือทำอย่างเดียว ข้อที่ 4 ให้ผลตอบแทนสูง ข้อที่ 5 ไม่ต้องมีความรู้ การศึกษาระดับไหนก็สามารถทำธุรกิจเครือข่ายได้ ข้อที่ 6 ไม่ต้องใช้เวลามากภายใน 1 วันนี่ท่านจะแบ่งเวลามาทำในตอนไหนก็ได้ ข้อที่ 7 สามารถทำเป็นงานควบคู่กับงานประจำได้ทำเป็นงานเสริมควบคู่กับงานประจำได้ ข้อที่ 8 ธุรกิจเครือข่ายทำที่ไหนก็ได้ขอเพียงท่านมีมือถือเครื่องเดียว ข้อที่ 9 เป็นธุรกิจแห่งความเสมอภาค ข้อที่ 10 เป็นเจ้านายของตัวเอง ท่านเป็นเจ้าของธุรกิจเอง ข้อที่ 11 มีอิสรภาพทางด้านเวลา ข้อที่ 12 ได้พัฒนาตัวเองเรียนรู้อยู่ตลอดชีวิต เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา พัฒนาศึกษาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยควบคู่กับการเรียนรู้ ข้อ 13 สามารถยกโอนธุรกิจเครือข่าย ให้เป็นมรดกตกทอดให้กับทายาทก็ได้ แล้วก็มี4เชื่อที่จะนำมาแบ่งปันเพิ่มเติมนะคะ4เชื่อ จงเปลี่ยนความเชื่อให้เป็นความศรัทธา แล้วปาฏิหาริย์จะเกิด อย่างดิฉันทำธุรกิจเครือข่ายของบริษัทระดามณี 482 ดิฉันก็มีความเชื่อก็คือเชื่อที่ 1 เชื่อว่าบริษัทดี 100% เชื่อที่ 2 เชื่อว่าสินค้าดี 100% เชื่อที่ 3 เชื่อว่าแผนการตลาดดี 100% และเชื่อที่ 4 เชื่อว่าตัวเองดี 100% เชื่อว่าเราทำได้ เชื่อว่าคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้ เชื่อมั่นในบริษัท เชื่อมั่นในผู้บริหาร และที่สำคัญต้องเชื่อว่าตัวเองทำได้ ทำได้สำเร็จ ความสำเร็จมันต้องใช้เวลาในการรอคอย เราต้องลงมือทำตั้งแต่วันนี้ดีกว่าทำพรุ่งนี้ ศึกษาเรียนรู้ควบคู่ไปกับการลงมือทำ สะสมความสำเร็จไปวันละเล็กละน้อย ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง เพราะความสำเร็จไม่ว่าจะทำหรือมีเป้าหมายอย่างไร ทุกความสำเร็จมันต้องมีเวลาของมัน เราต้องอดทนให้มากพอจดจ่อทำสิ่งที่เราเชื่อและศรัทธาว่าเราทำแล้วเราสำเร็จเราโฟกัสไปที่เป้าหมาย แล้วเราเชื่อว่ามันได้แน่ๆ แล้วก็วางใจแล้วก็ปล่อยวาง มั่นและศรัทธาว่าสำเร็จแน่นอน ขอบ